ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานพระกรรมฐานแล้ว ต่อไป ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย โปรดตั้งใจสดับในอนุสติทั้งสามรายการ คือพุทธานุสติธัมมานุสติและสังฆานุสติ ในอนุสติทั้งสามรายการนี้เมื่อคืนที่แล้ว ได้แนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ในด้านของการตั้งอารมณ์ ไม่เฉพาะคือหมายความว่าทรงอารมณ์เป็นสมาธิ และก็แนะนำในด้านการใช้ปัญญาพิจารณาถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ เนื้อแท้จริงๆในการเจริญอนุสติทั้งสามรายการหรือว่าทั้งสิบรายการที่จะต่อกล่าวต่อไปข้างหน้า การปฏิบัติจริงๆท่านให้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเพื่อความรู้จริง ไม่ใช่เป็นตัวภาวนา แต่การภาวนาก็มีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าปกติจิตของเราชอบกระสับกระส่าย เพราะว่าอารมณ์จิตอย่างนี้มันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสคืออุทธัจจะกุกุจจะมานานแล้ว คำว่าอุทธัจจะกุกุจจะก็หมายถึงว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต นี่ในเมื่อเราที่จะใช้อารมณ์แห่งความเป็นอารมณ์ความคิด ถ้าเราไม่ควบคุมกำลังใจให้ทรงตัวเสียก่อน ความคิดก็จะคิดออกนอกเรื่องนอกราวต่อไป สำหรับวันนี้ก็จะขอแนะนำอีกจุดหนึ่ง คือในการด้านทรงตัว ในการที่จะเจริญอนุสติสามรายการเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธานุสติกรรมฐาน เราก็ใช้ได้อีกอย่างหนึ่งคือเป็นอารมณ์ที่ควบคุมกำลังใจ เรียกว่ากึ่งพุทธานุสติกรรมฐานเรียกว่ากึ่งกสิณ เวลาเราดูพระพุทธรูป ก่อนที่จะภาวนาว่าพุทโธ ให้เพ่งดูพระพุทธรูป ลืมตาดู ลืมดูตาดูจำภาพพระพุทธรูป แล้วก็หลับตาภาวนาว่าพุทโธ นึกถึงภาพพระพุทธรูปไปด้วย ถ้าอาการของจิตมีสภาวะเลือนไป ภาพพระพุทธรูปหายไปจากอารมณ์ของใจ แล้วก็ลืมตามาดูใหม่ ลืมตามาจำภาพพระพุทธรูปไปได้แล้วก็หลับตาไปภาวนาว่าพุทโธนึกถึงภาพพระพุทธรูป การทำอย่างนี้ถ้าใหม่ๆรู้สึกว่าจะหนักอยู่สักนิดหนึ่ง <coughs> นี่พูดกันถึงอารมณ์ใหม่ <coughs> หรือว่ามีอารมณ์ยังไม่ชิน ถ้าหากว่าอย่างนี้ภาพหายบ่อยๆคราวนี้เอาใหม่ลืมตาไม่หลับตา แต่ถ้าว่าจะเป็นนั่งจ้องตาเป่งจนกระทั่งแสบตาน้ำตาไหลอันนี้ไม่ถูก เพราะมีหลายคน แนะนำไปแล้วท่านเกิดความเข้าใจผิด <coughs> ไปนั่งจ้องพระพุทธรูปไม่หลับตาถึงน้ำหูน้ำตาไหลแสบตา นี่อย่างนี้ก็เรียกว่าอัตตกิลมถานุโยคเป็นส่วนสุดที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าไม่เป็นการสมควรไม่เข้าถึงมรรคผล เวลาเราดูลืมตาดูพระพุทธรูป นี่ก็ดูความสวยสดงดงามของพระพุทธรูป ดูพระพุทธรัตนลักษณะดูการนั่งดูผิวพรรณตามใจที่เราจะชอบ ถ้ามีพระพุทธรูปหลายๆองค์ก็ดูองค์นั้นบ้างดูองค์นี้บ้างก็ได้ไม่บังคับแต่ว่าเฉพาะดูอย่างเดียว ขณะที่ดูก็ให้จิตมันจับอยู่ที่พระพุทธรูป จิตถ้าเราจับอยู่ที่พระพุทธรูปจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานก็เป็นสมาธิเหมือนกัน แต่ว่าการเจริญสมาธินี่ไม่ได้บังคับให้หลับตาเสมอไปจะลืมตาก็ได้หลับตาก็ได้ เป็นแต่เพียงว่าให้ใจจับอยู่ในจุดนั้นเท่านั้น ถ้าเราลืมตาดูพระพุทธรูปจับพระพุทธรูปทรงตัวชอบองค์นั้นดูองค์นี้ดูองค์นี้แล้วก็ดูองค์โน้น <coughs> ถ้ามีหลายองค์ อย่างนี้ เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน สำหรับภาพที่ติดตามมีผลสองอย่าง คือในเนื้อถ้าหากว่าเรานึกว่านี่เป็นภาพพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ แต่ภาพสีที่ปรากฏเป็นกสิณ ถ้าเป็นพระพุทธรูปสีเหลืองก็เป็นปิฎกกสิณ ถ้าเป็นพระพุทธรูปสีดำหรือสีเขียวก็เป็นนีลกสิณ ถ้าเป็นพระพุทธรูปสีขาวก็เป็นโอทาตกสิณ ถ้าเป็นพระพุทธรูปแก้วใส ก็เป็น เป็นอาโลกสิณ หรือว่าใสมีแสงสว่าง ใสเทียบกับสว่างจัดว่าเป็นอาโลกสิณ รวมความว่าได้ผลเป็นสองอย่างเราจะทำอย่างไหนมาสบายใจ หลับตาสบายใจก็หลับตา หลับตาจิตมันพล่านมากกว่าลืมตาเราก็ลืมตาดูไม่เห็นจะเป็นไร ใช้ได้ทั้งสองอย่างให้จิตจับอยู่ในเฉพาะที่นั้นก็แล้วกัน อันนี้มาอีกในหนึ่งสำหรับพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ความจริงหากว่าถนัดในจัดในการจับพระพุทธรูปก็จับแต่เฉพาะพระพุทธรูปก็ได้ไม่ต้องไปเอาถึงพระธรรม นี่สำหรับการเจริญพระธรรมในด้านสมาธิจัดว่าเป็นนิมิต อันนี้รู้สึกว่ายากนิดหนึ่ง แต่ว่าอารมณ์จิตของเราชินในพระพุทธรูปก็เอาพระพุทธรูปไปก่อน ว่าเรื่องพระพุทธรูปไปก่อนดีกว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานอย่างเดียวก็พอก็พอ แต่ว่าถ้าใจเราไม่จับพระพุทธรูปไม่อยู่ถ้าเราชอบใจพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งที่เป็นสรณะ เราจะนึกถึงพระสงฆ์องค์นั้นก็ได้จัดเป็นสังฆานุสติกรรมฐาน ไม่จำกัดว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์ไหนเอาที่เราจับใจของเราที่สุด เป็นภาพติดตาที่สุดอารมณ์จับอยู่ได้เพราะอะไรอารมณ์พอใจในองค์นั้นแล้วก็จับองค์นั้น เอาจิตจับภาพพระองค์นั้นเข้าไว้นึกไว้ในใจเพราะเห็นง่ายถ้าสมมติว่าถ้าจะนึกเห็นง่าย แต่ว่าการจับภาพของพระสงฆ์จงอย่าไปคิดว่าท่านหนุ่มท่านแก่ท่านรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้มันยังไม่จำเป็น คิดจับภาพไว้ว่าอ๋อนี่พระองค์นั้นเป็นที่พระที่เคารพของเรา ถ้าเราจะภาวนาด้วยก็ภาวนาว่าสังโฆ นี่เป็นอันว่านึกถึงอยู่กับที่ นี่ถ้าหากว่าสำหรับถ้าเราจะเดินไปเดินมา จะไปธุระที่ไหนทำกิจการงานอยู่จิตใจห่างร่างกายห่างจากพระพุทธรูปองค์นั้น ร่างกายห่างจากพระสงฆ์ก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นและนึกถึงภาพพระสงฆ์ไว้เป็นปกติ อย่างนี้ผมเคยปฏิบัติมาในการก่อนในสมัยที่เป็นพระแล้วจะไปไหนก็ตามเดินอยู่พูดอยู่คุยอยู่ทำงานอยู่ อารมณ์มันจับจิต อารมณ์มันทรงตัว นึกถึงภาพพระนั้นอยู่เสมอๆเป็นปกติและจิตใจมันสบาย ถ้าหากว่าถ้าอาการทรงอย่างนี้เสมอๆผมก็จะขอบอกผลเลยไปสักนิดหนึ่ง ก็ต้องขออภัยท่านที่ไม่มีความต้องการ หากว่าจับนึกถึงภาพพระพุทธรูปก็ดี นึกถึงภาพพระสงฆ์เป็นประจำก็ดีจะไปทางไหนนั่งที่ไหนเดินอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ นั่งอยู่ก็ตามนั่งรถนั่งเรือนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้น หรือหลายหลายองค์ก็ได้ นึกถึงภาพพระสงฆ์องค์นั้นองค์ใดองค์หนึ่งหรือว่าหลายหลายองค์ก็ได้ให้มันติดอยู่ในใจ ถ้าสภาวะจิตของท่านทั้งหลายทรงอยู่ได้อย่างนี้เป็นปกติไม่ลืมเลือน และทรงอยู่ได้นานๆตามสมควร แต่ว่าในสมัยที่ผมทำนั้น ดูมันว่านอกจากว่าผมจะเวลาผมคุยกับชาวบ้านเนี่ยผมยังไม่ทิ้งภาพพระจิตมันจับอยู่เพราะมันเป็นเอกคตารมณ์ จะเดินไปเดินมาไปธุระที่ไหนบิณฑบาตก็ตามจิตมันก็นึกถึงเห็นนึกเห็นอยู่ตลอดเวลา ถ้าอารมณ์ของท่านนั้นหลายปรากฏเป็นอย่างนี้แล้วก็จะได้กำไรพิเศษ กำไรที่จะพึงได้นั่นก็คือทิพยจักขุญาณ แล้วก็จงอย่าไปคิดว่าเราจะศึกษาในด้านทิพยจักขุญาณ เราตั้งใจศึกษาอย่างเดียวคือจิตจับพระองค์นั้นเป็นอารมณ์จะเป็นพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์ก็ตาม นึกขึ้นมาเมื่อไรจิตว่างเมื่อไรเราไม่ยอมวางภาพพระนั้นๆอย่างนี้เป็นผลแห่งทิพยจักขุญาณแน่ เพราะอะไรเพราะว่าผมก็ฝึกมาอย่างนี้นั่นแหละ ในด้านพุทธานุสติกรรมฐานนี่เป็นเรื่องที่ผมรักมากที่สุด เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ บุคคลใดเกิดมาทันในสมัยที่ตถาคตมีชีวิตอยู่ บุคคลเหล่าบุคคลนั้นเขาแม้แต่จะเกาะชายสังสังกติของตถาคตอยู่ก็ตาม แต่ว่าท่านผู้นั้น ไม่ได้เจริญพุทธานุสติกรรมฐาน เขาผู้นั้นก็ถือว่าตถาคตถือว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้ไม่เคยเห็นตถาคตเลย เพราะอะไรเพราะนั่งเกาะชายสังกติเห็นแต่เนื้อเห็นแต่ร่างกายของท่านไม่ได้เห็นความเป็นพระพุทธเจ้าความเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ที่ขันธ์ห้า ความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ที่การบรรลุมรรคผลอยู่ที่ความดีของจิต ต่อไปองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ บุคคลใดเกิดมาทันในสมัยที่ตถาคตยังมีชีวิตอยู่ก็ดี หรือว่าเมื่อตถาคตนิพพานไปแล้วก็ดี ถ้าบุคคลบนนั้นเจริญพุทธานุสติกรรมฐานอยู่เป็นปกติ ตถาคตถือว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้เกาะชายสังฆติของตถาคตอยู่ นี่ถ้าเกาะชายสังฆติของพระพุทธเจ้า เวลานี้พระพุทธเจ้าท่านปณิพาน ถ้าเราเกาะสังฆติอยู่ท่านเราแล้วเราจะไปไหนก็นึกเอาเอง นี่เป็นอันว่าผมเคยปฏิบัติมาอย่างนี้โดยไม่ได้เคยคิดว่าจะฝึกเป็นทิพยคุยาน แต่ผลปรากฏในเบื้องหลัง ว่าใครเขาพูดอะไรขึ้นมา มันปรากฏอยู่ในจิตแทนภาพพระพุทธรูป บางทีไปบ้านหนึ่งผมก็ไม่เคยคิดว่าผมมันจะจิตเข้าถึงจะจุตูปปาติญาณ เขาถามเขาปรารภถึงสามีของเขา ว่าสามีของเขาตายไปแล้วไม่ทราบว่าจะมีความสุขหรือความทุกข์ พอเขาพูดถึงสามีของเขาอารมณ์จิตมันก็เห็นสามีของเขายืนอยู่ จึงได้ถามว่าสามีของเธอของคุณน่ะ เป็นคนผิวเหลืองร่างโปร่งรูปร่างหน้าตาดีใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ เขาถามว่าถามทำไมผมก็นิ่งบอกเปล่า อยากจะรู้เท่านั้นเอง นี่เป็นอันว่าไม่ใช่ทิพยคุยานจุตูปปาตญาณเขาปรากฏ นี่ตอนที่เขาปรารภว่าสามีของเขามีความสุขและความทุกข์ในขณะเดียวกันนั้น ไม่เห็นภาพสามีเขาสาภาสามีเขาก็บอกว่าเขามีความสุข มีความสุขเพราะอะไรเป็นปัจจัยเขาก็บอกด้วยแต่ว่าผมไม่ได้บอกเจ้าของบ้าน เพราะว่าไม่มีความประสงค์จะทำอย่างนั้น มันเป็นภาพที่เกิดขึ้นในครั้งแรก และนี่สมมติว่าถ้าเราเดินไปที่ไหนในป่าในดงก็ดี แต่เกิดความสงสัยว่าสถานที่นี้เดิมทีมีบ้านมีเมืองหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดอาการสงสัยขึ้นมาภาพนั้นมันก็ปรากฏ แม้แต่ภาพวัตถุคือบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนและคนและสัตว์มันก็ปรากฏ อย่างนี้จัดว่าเป็นอตีตังสยาน เป็นอนุว่า เราใช้พุทธานุสติกรรมฐานอย่างเดียวจนมั่นคง แต่ว่าขอว่าอย่างเดียวว่าเวลาที่นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปก็ตามและพระสงฆ์ก็ตาม จงอย่าคิดว่าเราต้องการทิพยจักขุญาณจิตมันจะสั้นอารมณ์มันจะไม่ถึง อันที่ผมพูดมันนี่หมายถึงว่าผลพลอยได้ นี่ถ้าว่าถ้าเราจะเจริญธรรมานุสติกรรมฐานเป็นสมาธิ หลวงพ่อปานเคยแนะนำว่าภาพธรรมานุสติกรรมฐานนั้นถ้าเขาตั้งนิมิตไว้เป็นเหมือนดอกมะลิแก้ว เห็นภาพพระพุทธรูปนึกถึงภาพพระพุทธรูปนึกถึงภาพดอกมะลิแก้วพระธรรม ที่เป็นดอกมะลิแก้วที่หลั่งไหลออกมาจากพระโอษฐ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความจริงถ้าเราได้พุทธานุสติกรรมฐานในด้านนั้นแล้ว การที่จะมาจับภาพธรรมานุสติกรรมฐานก็ไม่ใช่ของยากก็ได้ทันที หรือว่าเราจะจับภาพสังฆานุสติกรรมฐานคือพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ได้ผลเช่นเดียวกัน พอเราได้ที่อย่างใดอย่างหนึ่งจะเปลี่ยนจะไปจับอะไรก็ได้ทั้งหมด นี่แนะนำท่านในผลที่ผมเคยผ่านมาแล้วก็ปรากฏเป็นอย่างนี้ในด้านพุทธานุสติกรรมฐาน เมื่อเราเจริญพุทธานุสติกรรมฐานในด้านนี้แล้วก็พิจารณาคุณความดีของท่านมีความจับใจ มีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ อย่าลืมนะครับว่าผมจำกัดคำลงไปว่าพระอริยสงฆ์ ไม่ใช่พระสงฆ์เปปะเปปะ ผมใช้คำว่าอริยสงฆ์โดยเฉพาะ เมื่ออารมณ์จิตของเราจับอย่างนี้แล้วอารมณ์จิตมันก็สร้างความดี จิตมันจะน้อมไปในส่วนที่กุศลอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไรเพราะเรารักในพระพุทธเจ้าเราก็ดูจริยาของพระพุทธเจ้าว่าท่านสอนว่ายังไง แล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามตามความสามารถที่เราจะพึงทำได้จิตมันน้อมไปเอง เวลาที่เรานึกถึงพระอริยสงฆ์เมื่อเราทราบประวัติความดีของท่านท่านทำมาแบบไหน ใจของเราก็น้อมไปในตามนั้นพยายามปฏิบัติตามความดีทุกอย่างทั้งนี้เพราะอำนาจความดีบังคับ ผมกล่าวว่าความดีบังคับ ไม่ใช่อารมณ์เดิมหรืออารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งซึ่งเป็นของบังเอิญบังคับ บังคับให้คิดขึ้นไปเองตัวปัญญามันเกิด นี้เมื่อเราถ้ามาในเมื่อเราทรงสมาธิได้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไม่ได้บังคับ ว่าเราจะต้องทำกรรมฐานในสี่สิบบทนี้ทั้งหมดทั้งหมด คือในด้านสมถภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามถ้าจับได้ทรงได้อารมณ์เป็นฌานคืออารมณ์ทรงตัว ก็ให้เจริญวิปัสสนาญาณได้ทันที ถ้าเราจะพระพุทธรูปพระพุทธพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีมาเป็นวิปัสสนาญาณ ก็จงยึดหลักในมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นสำคัญก็ง่ายดี มาพิจารณาว่าสรีระร่างกายขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าคนดีที่เรายอมรับนับถือว่าเป็นผู้เลิศ และร่างกายของพระอริยสงฆ์คนดีที่ท่านพ้นผู้มีพระคุณใหญ่ ปฏิบัติตามกระแสสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรจงสำเร็จเป็นอรหัตผล แต่ว่าเวลานี้พระวรกายขององค์สมเด็จพระทศพล หรือว่าร่างกายของพระอรหันต์ทั้งหมดนั้นอยู่ที่ไหน เวลาจะสองพันปีเศษร่างกายของทุกท่านก็พังไปหมดแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ทรงมีพระคุณใหญ่มีกำลังใหญ่น่าจะทรงร่างกายอยู่ได้ตลอดกับตลอดกัน แต่แต่ว่าองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาก็ไม่สามารถจะนำขันธ์ห้าทรงอยู่ได้ แม้แต่พระอริยสงฆ์ก็เหมือนกัน ท่านก็เป็นพระอรหันต์ไม่ทรงไม่น่าที่จะทรงกายอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย แต่พระองค์ก็ไม่สามารถจะบังคับให้ร่างกายทรงอยู่ได้ทีนี้ร่างกายของเราล่ะ ร่างกายของบุคคลอื่นเรา และก็ทรัพย์สินทั้งหลายของพระพุทธเจ้าที่ทรงอยู่ ในสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงพระชนอยู่ มีคนถวายเข้าของเข้ามานับเป็นแสนแสนโกฏ พระวิหารแต่ละหลังผ้าแต่ละชิ้นของดีทั้งหมด อย่างพระเชตวันมหาวิหารราคามหาศาล ถ้าคันตะคนดีเขาว่านางนางวิสาขามหาบาสิกาก็ราคามาก วิหารแต่ละหลังละหลังนับจำนวนเป็นร้อยโกฏพันโกฏที่ต้องสร้างกัน แต่ว่าวิหารทั้งหลายเหล่านั้นองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อนิพพานแล้วเอาไปได้หรือเปล่า องค์สมเด็จพระจอมไตรก็เอาไปไม่ได้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท ในท้ายของมหาสติปัฏฐานสูตรว่าร่างกายก็ดี วัตถุทั้งหลายก็ดีถ้าเราเห็นแล้วก็จงคิดแต่เพียงว่าสักแต่ว่าเห็น เราไม่ยึดไม่ถือว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเรา เราไม่ยึดถือว่าร่างกายของคนอื่นที่เป็นพันพันสามีภรรยาเป็นลูกเป็นหลานเป็นพวกเป็นพ้องว่าเป็นเราเป็นของเรา เราไม่มีอำนาจบังคับ ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของเขาก็ดีมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น และมันก็มีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายเมื่อเห็นแล้วก็เพียงสักแต่ว่าเห็นคือไม่ผูกพัน เมื่ออาศัยอยู่ก็เพียงสักแต่ว่าอาศัยอยู่ แล้วจงไม่ยึดถือร่างกายเราด้วยจงไม่ยึดถือร่างกายของบุคคลอื่นด้วยจงไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วย ว่ามันเป็นเราเป็นของเราจงคิดไว้เสมอว่า ร่างกายเป็นวัตถุธาตุเป็นสมบัติของโลก และทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมดก็เป็นวัตถุธาตุเป็นสมบัติของโลกไม่เป็นภาระที่เมื่อเราทิ้งขันธ์ห้าแล้วคือขันธ์ห้ามันสลายตัวคือร่างกาย มันพังเวลาเราตายเราไม่สามารถจะแบกร่างกายไปในชาติอื่นได้ ถ้าจำจะต้องเกิดใหม่ก็ต้องไปสร้างร่างกายใหม่ และร่างกายประเภทนี้จะไปเกิดในชาติใดก็ตามทีมันก็ต้องเป็นเต็มไปด้วยความทุกข์ ร่างกายไม่ใช่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขร่างกายเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์โดยเฉพาะ เราไม่มีความปรารถนาในร่างกายอย่างนี้อีก ขึ้นชื่อว่าร่างกายจะเป็นร่างกายร่างกายของมนุษย์ก็ดี จะเป็นกายของเทวดาก็ดีจะเป็นกายของพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา เราต้องการคือพระนิพพาน อารมณ์ใดที่ทำให้เราไปพระนิพพานได้นั่นก็หนึ่งตัดราคะความรักในเพศเสีย สองตัดโลภะความโลภในทรัพย์สินเสีย สามตัดโทสะความโกรธความจบาดเสีย สามสี่ตัดโมหะความหลงแต่ความจริงราคะกับโลภะนี่ท่านจัดเป็นตัวเดียวกัน ที่ผมแยกกันก็เพื่อท่านเข้าใจง่ายๆการตัดราคะก็ใช้สกายทิฏฐิ ขอโทษกายคตานุสติกาสุปกรรมฐานเป็นตัวนำการตัดโลภะความโลภก็ตัดอารมณ์ที่อยากจะรวยทิ้งไปเสีย มีการให้ทานแทน ในการตัดโทสะก็ใช้พรหมวิหารสี่ซึ่งเป็นของง่ายดี หรือว่าจะใช้กสิณสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้คือกสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาว ขึ้นมา ทำให้เป็นเอกตารมณ์คือทรงฌาน แล้วก็ถ้าจะตัดโมหะก็ใช้อำนาจวิปัสสนาญาณรู้เท่าทันสภาวะตามความเป็นจริง ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นไม่มีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ทุกสิ่งจะเป็นคนก็ตามสัตว์ก็ตามวัตถุก็ตามเป็นปัจจัยของความทุกข์เราไม่สามารถจะเป็นเจ้าของตลอดกาล ถ้าหากว่าเราพิจารณาอย่างนี้นั้นอยู่เป็นปกติจิตใจของพระท่านบริษัทของบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็จะเป็นอารมณ์ปลด คือปลดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เกาะในอะไรทั้งหมด ในเมื่ออารมณ์ของเราไม่เกาะในอะไรทั้งหมดแล้วก็ไม่ไม่เดือดไม่ร้อนใดๆสภาวะอย่างใดจะพึงเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพียงเท่านี้ก็เป็นว่าท่านจบกิจในพระพุทธศาสนา ขึ้นชื่อว่าความเกิดไม่มีอีกแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่า ถ้าขันธ์ห้าของท่านสลายตัวมาลัยอันดับนั้นท่านเรียกว่าพระนิพพาน อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้ว ต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงรักษากำลังใจของท่านตามอัธยาศัย จนกว่าจะได้เวลาอันสมควรของท่านสวัสดี